ว มาแล้วจ้าดำ โอ้ยเหนียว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  เหนียว
แหงใบแหงเงาตัวตัวตี
เหนียวเจ้าเหนียว อุ้ยดำนั้นจะออกเข้านะ อันนี้จับเบอร์ลงนะเจ้า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเราจะได้นี่นี่กะเบอร์หก หกว่าเก้า เบอร์หก
เกดได้เบอร์อย่าง
ห้าว่าหกหกเนาะ
เบอร์สามค่ะ
จดนะ
นี่
หนึ่งอยู่ตอนนี้เป็นหก ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้เริ่มสิบเจ็ดไป
เบอร์อย่างน่ะ
สิบสอง
สิบสอง
จับพอแล้วเหรอ
วันนี้ตาดามพายกยอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนนะ
สวัสดีครับวันนี้ตาดามพายกยอครับมาตี อำเภอแม่ลาวครับ บ้านสันปูเลยเนี่ยนะครับวันนี้บัตรเหมาครับราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่าธรรมเนียมครับ
หนึ่งพันห้าสิบห้าบาทตาดำตะกี้เพิ่มมาห้าสิบห้าเพราะว่าคนมันบอกครบเจ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวบองเหมา ตอนนี้ก็วางจำกันหมดแล้วนะเจ้าท่านผู้ชม บอจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ละตาแรกแหกมานจ้าท่านผู้ชม อุ้ยมาแล้วเจอแล้ว มาแล้วจ้าดำ อุ้ยเหนียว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  เหนียว
แหงใบแหงเงาตัวตัวตี
เหนียวเจ้าเหนียว อุ้ยดำนั้นจะออกเข้านะ ดึงมาดึงมา ตัว แค่ตัว เอาปลาบึกก่อน กำกำ บึกแรกบึกแรก ได้แล้วจ้าบอลกับชามคณะเจ้าดู บึกเหมือนกันนะคะ มันมันมัน นี่เลย ออดออดออดเข้าไปบุละ พร้อม ยัง อุ้ยมาทำละกะ
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่
เนี่ยได้เอาดำ ปลาดุกว่ะ ต้องเพศเป็นปลาดุกเออจะออกแล้วตัว ว้าย
ออกไปนอก
เออแม่น ไป
เอานี่กัน นี่ก็ได้อยู่
ไปเลยตัว กดตอนหน้าที่ท้องนี่กะ อืม ตุ้ยอยู่เนาะ โอ้ ปลานิล เอาเลย โอ้ ป่าไปอยู่ตรงปุ่นเนาะ
มันกัดตัววะ
เปิ่นเอากระมู
เท้าที่ไหนกับตัวเนี่ย
เอาเลย โอ้มันออกหลังเจ็ดแล้วเจ็ดปลาบึกไง มาแล้ว ยัง <laughs>
นวกจำมือจำแห้งไม่แห้งร้อน
นักอะ อะยัง ยังกะ
ไอ้ยังอ่ะ
โอ้
เอาได้สามว่ะ เอาได้ตัวเดียว
โอ้
น้องเอาแอล
น็อกเอาเจ้า โอ้ขออีสักสาวกำ เออ มาเป็นมูกับตัว
เราต้องดึงมันน้อยนึง
ใส่ไงด้วยเหรอนี่เนาะ
เริ่มมีไส้ละ
ใครนะ เจ็ดกะ มาแล้ว โอ้ ว้าว <laughs>
เดี๋ยวกันนะ นะ
เจ็ดมันออกข้างแน่ เอาเลยวะ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองสาม
ปูมาปูมา
ปลาดุก ปลาดุกรู้เถอะวะ
เออปลาดุก
ปลาดุกรอด
เออไปตะข้างเราตัว โอ้จีมันไปละ อ๋อ
สวย เหมือนเหมือนเนาะ เดี๋ยวเป็นจะเวียงให้หน่อย
เออ
มันมีเก้าแบบป้าวะแบบป้า
ข้างๆก็มีกะ เจ็ด เออ หอยเอามาแม่มาแม่ไปติดเปดำ อย่าง แล้วดำอยู่ข้างตัวเนี่ย ไปอย่างปลาบึกอะ เอ้า แสดงว่าตั้งข้าง
ปลานิลทำไมไม่
ดู ปลานิลตุ้ยเหรอเนาะ ยกเลย เนี่ยปีถึงมาหันหลังให้มันเนี่ย ยก เลยตาดาม ก็นั่นเนาะ
ข้างนอกอ่ะเอา
ไปอย่างนะ
ปลาเพี้ยเนี่ย
ปลานิลดำ หมดเลย โอ้ยมาแล้ว
ไอ้อย่างนี้
ปลาปลาดุกกะเออปลาบึก
ปลาบึกหัว โอ้
เหนียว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 รอก่อน
ตัวห้ามเอ็กเดี๋ยวท่านผู้ชมดาตัวนะ
พยายามจะบะเอกนะเจ้าท่านผู้ชมมันตื่นเต้นเนี่ยเนี่ย
แห่หลุดมือ เฮ้ยไปปล่อยบอยเนาะตัวเนาะ
เอา ขายเป็นตัวไปเลย
พอละไว้เหมือนเหมือนหอยประกาบจำนี่
ออกแล้วกะ
แล้วบะเป้ามาแล้ว
ปลาบะเป้า
โอ้ไปขว้างมานี่แกนแล้วเนี่ย
โอ้มาแล้วปลาบึก เต็มตัวกะ
แข็งขนาดอ่ะ
โอ้สะดุ้งเฮง ปลานิลหลวง
บ่อยๆขึ้น
ก็ใช่ไงสมาคมนั่นน่ะ ปากกอวะ
ปลา ปากกาปากกา
ว้าว
สายไหลมาแล้ว
เปิดใจตาเจ็ดอ่ะ
ปลาสเด็จครับ ปลาสเด็จครับ
ถ้ามีป่าตะเพียนป่าสร้อยอย่างอีเธอจะ
โอ้คนย่านมาแล้วปลาสเด็จ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกอุ้ยนะกันนี่
โอ้อุ้ยขากระบะ เขาจะได้เอาน่ะตัว
ระวังเนอะ
เอาเงี้ยงมันตั้งนะ
เอาหัวกะ เอาหัวก่อนกะ กำได้กะ ระวังนะปิดเนอะ
ก็นั่นน่ะ โอ้ยรุดแล้วรุดแล้ว
เอาหัวขึ้นมา อุ้ยปลาดุกตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
ปิ้ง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 
ดามยกเลย ดึงเอาปลาดุกอะ
มาแล้วแอว ปลาดุกของจริง
ปลาดุกแตกอะ
ปลามันดึกจำ ปลาดุกนะนี่ดิ
ผู้ชายเป็น
เชิดน้ำตาย
ผมก็ปลูกไง บัดเดี๋ยวนี้เก้าไงไงแต่ก่อนว่าให้มันนำเดี๋ยวนี้เก้าไงขนาด
พี่ดาไอ้ดามเอาไปลงตินาเนี่ย ตอนนี้ปั่นออกกันแล้วนะเจ้าป่ามันมีน้อยเนาะ แม่
ไอ้นี่มันขึ้นได้ก่อน
ได้ได้
โอ้ยคนตากว่าสี่เมตรห้าสิบสี่เมตรห้าสิบ
นี่นะเจ้าท่านผู้ชมตอนนี้เอาป่าขึ้นแล้วเจ้าไปขายบอ
โอ้ไม่ได้น่ากลัว
คุณเจได้นักนักดู
เออไอ้เจ้าโอ้ไอ้ดำนะ ตัวที่ว่าหนูคน
นะ
ผมไม่ตัวเนี่ยสี่สิบสี่สิบตัวจะชัด
ถ้ามาเอาต้องไปโทรคือแกเอามดห้ามพลาดห้าม
เนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
ได้ก็ได้แต่เอียนเนี่ย
ได้มาบึ้งสองตัวแล้ว
ป่าเบิกนั่นเขาบ่าเปิ้นบ่าเอาไง
มาแดงน้อยก็บ่เอา กูจะของกูเจ๊ห้ามเอาแล้ว
นี่มัน มันสกัดดาวลุงกันชัดๆเลย
ว่าเป็ดในบ้าน
เราเอาไว้ตีกระชังสักสามสี่ตัว เออเนี่ยตัวนี้ไงเนี่ย
แต่ แต่ตีแน่ๆ มันถูกนะ
เนี่ย นี่นะเจ้าได้ปลาบึ้มสองตัว
หนองอยู่เพ่
เนี่ย เนี่ยเจ้าท่านผู้ชมตาดามได้ปลาบึ้กสองตัวค่ะ โอ้ หน้าบึนบึกไงเหลือปลาบึก นี่
เย้